ยาย สวัสดีครับ จำผมได้ปะล่ะ
จำได้อยู่
เอา
โอ้ยมื้อนี้
ขายดีปะล่ะมื้อนี้
โอ้ยอันเมื่อวานนี้ได้ร้อยเดียว
เออ
มันเงียบเมื่อวาน
มื้อนี้มีข่าวดีมาแจ้งยาย
ว่างไง
แต่ยังบ่บอก
<laughs> คือบ่บอกว่ะ
มีข่าวดีมาแจ้งยายมื้อนี้
โอ้ยข่าวดีหยัง
แต่ยังบ่บอก
มาคือสิดีหลายแท้เนาะ
ดี
นั่นล่ะ
ดีขนาดเลยเลยโอ้คักบ่นี่
ดีหลายหลาย
แล้วมีคนมาซื้อซอยยายบ่
ก็มาอยู่ดอกแต่ว่าก็ มา เรื่อยๆนั่นล่ะ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นมาซื้อซอยยายหลายบักหลายหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผมถ่ายคลิปไปเนี่ย
เออว่าท่านมาอยู่
ฮะเพิ่นว่าเพิ่นมาซื้อซอยยายอยู่ลูกคนละคนวะ พี่น้องเอ้ย
บ่ท่านเห็นเลยล่ะ
บ่แม่นบ่มียังบ่มีไผมาซื้อซอย
ว่าท่านมาอยู่
อ๋อ
ว่าท่านมาซื้อซอยหลายจักเที่ย
ยังบ่มาซื้อซอยหลายจักเทื่ออยู่
จ้ะ โอ้ยจักสิวางไหน
<laughs> อยากฮู้บ่ข่าวดีคือหยัง
คือหยังแล้วหวย ก็บ่ฮู้จักแล้ว
บ่ฮู้จัก
ข้าวดีนี่แปลว่าอิหยังฉันได้เดี๋ยวนี้
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วยัง
อันบ่ท่านกินแล้ว
อันนี้กำลังสิกินหยังนี่
กำลังว่าสิกินน้ำเต้าหู้สิซื้อน้ำเต้าหู้มากิน
กำลังสิกินน้ำเต้าหู้
จ้ะกำลัง
แต่ว่ายังบ่ทันกินข้าว
บ่นี่ล่ะกินอันนี้ล่ะก่อน
มื้อนี้คือหน่อยครับมื้อนี้พักคือหน่อย
มักหน่อยทั่วบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินลงทุน
มันเบิดแล้วเออ เบิดเงินลงทุนแล้ว ก็เลยมีเท่านี้บ่เอามาให้ลงทุนแน่ <laughs> เอามาให้ลงทุนแน่จังสิมี
ว่า
จ้ะ
ปกตินี่ยายลงทุนทีหนึ่งจักบาทครับ
ฮะ
ลงทุนเทื่อหนึ่งเทื่อจักบาท
ก็สิบ่มีบ่ให้ค่าที่เขาเมื่อวาน ให้ค่าที่เขาเบิดเลย
600
600วันก็เจ้าเอาเมื่อวานก็เจ้ามาเก็บมันหอดมือนะ
ขายจังมือยังสิได้600
โอ้ย ก็หลายมืออยู่นั่นแหละทั่วที่ได้
หลายมือ
หลายมืออยู่
เอาอีหลีจังมือไปสิได้600
ก็ที่ได้600ก็ว่าง10 มื้อพุ่นล่ะ ว่าที่ได้มาเหลือเขาเจ้า
10 มื้อจังสิได้600
พุ่นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ก็เที่ยที่ได้เก็บ
จังสิได้600
เที่ยที่ขายอันละ5 บาทเนาะ
โอ้
อันละ5อันละ10อันละ5นี่ก็5จังสิกะ
อันนี้ก็5 บาท
5 บาท เท่านั้นเดี๋ยวจังซั่น
ผม
จ้ะ
อันนี้
เห็นบ่มันนั่นนั่น
มันเสียแล้ว
มันอันนั้นเบิดแล้วดำแล้วนี่ มันบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
ขาจังสิเราไม่ใช่สิเอาถิ่มทันตัวอันนี้
แล้วได้จักบาทแล้ว แต่เช้ามานี่ตอนนี้
ได้ ได้40 บาท
ได้40 บาท
ไปซื้อน้ำเต้าหู้
อันนี้ถุงจักบาทครับเนี่ย
อันเนี้ย8 บาท
8 บาท
ซื้อน้ำเต้าหู้8 บาท
กินเบิร์ดบ่นี่เทื่อนึงนี่
กินหมดจนตัวช้ำนี่มันบ่หลายหรอกนั่น
และแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวมันว่า
บ่
ยังไม่ได้กินข้าวอยู่
บ่ท่านได้กินแล้ว
แล้วหิวบ่ล่ะบ่หิวข้าวบ่ล่ะ
ก็อัน ก็สิกินอันนี้ก่อนนั่นล่ะ จังสิกินข้าวสวยจังกินข้าว
สวยจังหน่อยสวยจังหน่อยนี่จักโมงครับจังสิกินข้าว
ประมาณ3 โมงเช้า
3 โมงเช้า
จ้ะ3 โมง 4 โมงนี่ล่ะ
3 โมง 4 โมงกับ10 โมงแม่นบ่
จ้ะ ประมาณนั้นล่ะกินข้าวจังกินข้าวผู้เฒ่า
นี่อิหยังนี่พี่น้อง
เบิ่งเอาโลดว่า ใบบักย่อ
อ๋อใบหมากยอ
ใบ ย่อ
เพิ่นเอาไปกินกับหยังน้อนี่น้อ
โอ้ยเขาเจ้าไปห่อหมกปลา
ไปห่อหมกอ๋อ
ห่อหมกปลาช่อนปลาหยังว่านั่นล่ะเขาเจ้าประกาศอยู่นี่
ครับครับแต่ว่ามื้อนี้น่ะมีส่ำนี้
มีซ้ำนี่ตัว
อันนี้ผักขี้เหล็กแม่นบ่
ผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็กจักบาทนี่ยาย
3 กำ20 บาท
3 กำ20 บาท
ขายถูกๆ
อันนี้อิหยังอันนี้พี่น้องบ่จัก <laughs> คนขายบ่จักบ่
บ่จักบ่เอามาหามาสิบอกเบิ่ง
ใบ มะขามบ่แม่นบ่
ผักกระถินตัวนี้
กฐินบ่
จ้ะ
อ๋อ
ผักกระถินจังสิ คนบ่เคยกินมันก็บ่ฮู้ล่ะ
อ๋อเขาเพิ่นเอามาส่งให้แล้วขายซื่อๆว่าซั่น
ไปเก็บเอาแล้วผักกระถิน
แม่นบ่ อ๋อกฐินนี่
ไปหาเก็บ
ยายเก็บเอาเอง
ไปเก็บเอาเอง
เสียงรถดังพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีไผมาส่งละผักกระถิน
อันนี้ก็
เบิ่งเอาโลดว่าอิหยัง ผักกะเพรา มีแต่
อ๋อบักกะเพราแต่ว่ามันเป็นสี
กะเพราดำกะเพราแดง
นี่อีตู
ผักอีตู
ผักบง
จ้า
พี่น้องเอ้ย
ก็มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้แหละ
แค่นี้ตัว
แล้วตะไคร้ยายมีบ่มันล่ะมื้อนี้
มื้อนี้บ่ทันได้ไปเอามา
ตะไคร้ ตะไคร้ก็บ่มี
บ่มีแล้วบ่ทันมีลงทุน
ลงทุนเทื่อจักบาทบ่
ตะไคร้บ่
บ่เบิดนี่ทั้งเบิด
ทั้งหมดนี่บ่ ก็สิ มันก็ เป็นหน่วยเป็นนั่นไปก็จักมันสิหมดเท่าใด
แต่ปกติยายจ่ายเพิ่นจักบาทล่ะ
ช่ำ ใช้
ที่เพิ่นมาส่งอ๋อหรืออย่างละนิดอย่างละหน่อยบ่
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ๋อยายตุนบ่หรือขายเบิดก่อนจังเอาจังมาเอาเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
ตุนของบ่หรือว่า
บ
แนวใด่
ได้ตุนดอกก็ซื้อมาเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยมาเติมไว้
อ๋อเทื่อละนิดเทื่อละแต่ว่าอันนี้น่ะส่ำนี้
ซ้ำนี่ ก็ซื้อมา คันมีเงินก็ซื้อมาเพิ่มไว้จังซั่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย
คันบ่มีเงินก็หยุดไว้ซั่นแหล้ว ก็จังซั่นตัว
เอาหยังบ่เอา
เอาหยังบ่ล่ะ
เอาพริกบ่
เอาบักพริกบ่ล่ะ
เออเอาบักพริกบ่
เอาบักพริกเนาะ เอาพริก เอาโลดเอาบักพริกโลด
เอาพริกบ่
เอาบ่ เอาบ่คุณนาย
คุณนายว่าซั่นเอออันเท่าไหร่ก็ยาย
คุณนายคุณนาย อันละ10 บาท
10 บาทเนาะ
จ้ะ
2 4 5
เอาอีกบ่
เอามาให้เบิดเลยแม่นบ่
บ่เอาให้เบิดโลด
ฮะ อันนี้บ่
เอานี่ให้หมดซุ่มนี่ เอา
เอ้า
ซุ่มนี่ เอาพวกนี่ เอาหมดโลด
ให้ผมหมดเลย
ให้โลดอยากได้ก็เอาเท่าใดก็เอาแล้วแต่ใจ เนี่ยบอก
เอาเบิดล่ะ
เอาบ่
เฮาสิใส่เบิดบ่ล่ะ
ใส่บ่หมดก็เอาครึ่งหนึงก็ได้คันใส่
<laughs> ฝากอะไรครับผม
คันเอาครึ่งหนึงก็ได้คันบ่เอาครึ่งหนึงก็เอาเบิด
แต่ยายขายได้หลายมื้ออยู่แม่นบ่
บ่แล้วกะสิมันมื้อต่อมื้อเด้บักพริกมันสิเน่า
มันสิเน่า
มันเน่าตัวคันดิจังว่าเอาหลายบ่ได้
แต่ผมก็สิเอาจักสิเอาเมื่อยเฮ็ดได้ได
เอาคันบ่
เอาแค่นี้บ่หรือว่าเอา
คันบ่เอาหลายก็เอาซุ่มนี่ก็ได้
ตะกร้าเดียวพอ
เอาซุ่มนี่เฮาสิเอาใส่ เอาเท่าใด เอาเท่าใดเนาะ
เอาเท่าใด เอาของไม่ใช่เอาจักอันเนาะ เอาถุง
เอาอันนี้บ่ เอาเป็นถุงนี่บ่
ขอถุงใหญ่ก่อน
เอาถุงนี่บ่ เปล่าเด้อ
เอาถุงมา
หาถุงใหม่ก่อน
หรือเอานำถุงนี่เลยยายคิดว่าจักตะกร้านี่
โอ้ย จักเอาให้เท่าใดก็ช่างเถอะ
โอ้
เอาโลด
พี่น้องเอ้ย
เอาโลด เอาโลด เอาเสียวอันใดก็เอา เอาถุงหรือตะกร้าก็บ่ว่า อยากได้ตะกร้าก็เอาตะกร้า
สอง
อยากได้ถุงก็เอาถุง บ่ว่าดอก เอาโลด เอา
สาม โอ้ย
ฮะ เป็นหยัง
มันเลยถุงอะแม่
อันชั่ว
เอ้อ
โอ้ย
สี่ ห้า หก
เอาหมดแน่ละหน่วยหนึ่ง
มันติดอยู่นะ มันร่วงพุ่นนำ
มันก็
อันนี้เอาบ่
เอาโลด อยากได้หยังก็เอาโลดล่ะ เอาแม่ตะไคร้ก็เอาโลด ถ้าบ่เอา ถามเพิ่นซะก่อน
ถามเพิ่นซะก่อนว่าซั่น บักหุ่งเฮายังบ่
เอาบ่
บักหุ่งก็ยัง ที่ซื้อซอยยายมื้อนั้นก็ยังอยู่
เต้ ยังอยู่เต้
เออ มันยังกินบ่เบิด
กินบ่มันหมดติ
เอามา
เอาขิงบ่นี่
เอาตังค์มาให้ยายมา
ขิงบ่ล่ะ เอาขิงบ่
ขิง
เอาโลด แนวใดมันเรียกเอาได้ก็เรียกเอา เรียก
นี่แหละข่าวดีสำหรับยาย
แต่โอ้ มันอีหลีตัวแล้วเนาะ
ฮะ ดีบ่
ดี บ่ พอดีก็บ่มีเงินจักบาท แหม คือข่าวดีคัก
เงิน 1,500 มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้ยาย เพิ่นเห็นในโทรศัพท์
ขอให้เพิ่นมีเงินมีทองดู
ขอบคุณเพิ่น
สาธุ
เพิ่นชื่อพี่รัฐ อยู่ต่างประเทศพุ้น เพิ่นเห็นอยู่นี่
ป๊าด ที่สุด
ยายขอบคุณเพิ่นนี่ เพิ่นเบิ่งอยู่นี่
เอ้ย สาธุ ขอให้เจ้าอายุยั่งยืนเด้อหล่าเด้อ
ครับผม
ขอให้มีเงินมีทองหลายๆ ไหลหลั่งเข้ามาคือน้ำ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุ
แล้วก็อีก600
ปาด
ซื้อพี่ตุ้ม
พี่ตุ้ม
อยู่ทางต่างประเทศคือกันเพิ่นเห็นวันนี้แหละขอบคุณเพิ่นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่
สาธุดาเอ้ยขอให้เจ้ามีบุญหลายๆเด้อ
ครับ
สาธุ
ซื้อพี่ตุ้ม
พี่ตุ้ม
พี่ตุ้มเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นเห็นในคลิปผมถ่ายไปนี่
พี่ตุ้ม
เพิ่นสงสารยายเพิ่นเลยฝากเงินมาให้ยาย
สาธุล่ะขอให้โชคดีเด้อล่ะเด้อ
ครับผมเป็นซอง
ขอให้มีเงินมีทองหลายๆเงินไหลดังเข้ากระเป๋าเจ้าให้ดังเต็มเด้อล่ะเด้อสุขภาพก็ให้แข็งแรงเด้อล่ะเด้อขอให้ด้วยขอให้ด้วยสาธุ
เป็น2,100สองคนเพิ่นฝากมาให้ยาย
ที่ป้าดเพิ่นว่าสงสารคักแท้
ดีบ่
ดีจังว่าข่อยว่าอันเจ้าว่ามีข่าวดีอีกข่อยโดนดีใจ
ดีใจหลายบ่
ดีใจหลายหลาย
ฮะ
ว่าข่าวดีหยังน้อว่าซั่นเด้เดียวในใจนั่นนะ
แล้วเคยมีคนให้ยายหลายจังซี่บ่
บ่
ฮะ
มีอยู่ผู้ลางคนก็ให้เทื่อละ100
เทื่อละ100
เทื่อละ200
เทื่อละ200
เขาเจ้าสงสารน่ะนะเขาเจ้าก็ให้อยู่
แต่ว่าบ่เคยได้หลายจังซี่จักเทื่อ
บ่ เคยได้หลายได้200ได้อยู่100กับ200
100 200 นี่ได้อยู่
ได้อยู่เขาเจ้าให้อยู่แต่ว่าหังจักว่ายามใดแล้วนานๆที่เขาก็เอาให้หา
นานๆเพิ่นสิให้ที
จ้ะนั่นนะ
รู้สึกจั่งใดตอนนี้
รู้สึกดีใจ
ดีใจแรงบ่
ดีใจแฮง
ดีใจบักแฮงๆเลยแม่นบ่
โอ้ยจนว่าสะอึกสะอื้นพุ่นล่ะ
สะอึกสะอื้น
เออจะมันดีใจภูมิใจคักสาธุ
สาธุยายดีใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงเลยและถ้าขายยาย
ดีใจหลาย โอ้ย
ถ้ายายขายนี่จักมื้อยายสิได้จัง2,000
โอ้ยเป็นเดือนก็บ่ได้
เดือนหนึ่งก็บ่ได้แม่นบ่พี่น้องเอ้ย
บ่ แต่1,500นี่ก็หาแทบล้มแทบตายยังบ่ได้อยู่
1,500นี่ก็
โอ้ย
เดือนหนึ่งนี่1,500ยายยังแทบจะบ่ได้แม่นบ่
แทบสิบ่ได้อยู่ได้ก็ได้1,000เดียวนั่นล่ะคันพุ่นน่ะคันแม่นร่วมกันไว้ได้มันหั้งบ่ได้ร่วมมันก็ซื้อกินแน่ซื้อยามากินแน่จั่งซี้นะ
อันนี้ค่าพริกผม
จ้าป้าดล่ะขอให้เจ้า
อันนี้ค่าพริกผมตะกร้า
จ้าเอาแม่ลานี่เอาหมด
พอแล้ว
เอา
พอแล้วผมก็ใส่บ่เบิดคือกัน
เอากินหมดบ่ล่ะคันกินหมดก็เอาซั่น
ผมก็ใช้บ่เบิดคือกัน
บ่คันหากินหมดก็เอาหมดเอาหมดซั่นนี่ล่ะ
ยายเอาไปขายเลย
โอ้ยมันบ่ยากดอกขายบาทนี่มีเงินแล้ว
มีเงินแล้วอาจารย์เด้
มีเงินแล้วบาทนี้
อ
อยากได้หยังเอาเลย
อื
หมดอยู่นี่เลย
ใจดี <laughs> พี่น้องเอ้ย
หมู่นี่บักขามหมู่นี่
ครับดูมึงเนี่ย
อยากได้ก็เอา
พี่น้องเอ้ยเอาอัน
เอาบักขาม
เบิ่ง ยายสิเอาหยังให้
เอาหยังเอาบักขามยางมันบ่เหี่ยวยางมันสดๆตัวหาอันสดๆให้
บ่เอาผมบ่เอาผมจะไปย้ายไปขายเลย
เอา เอาบ่
บ่เอาบ่เอาย้ายไปขายเลย
โอ้ ยเอาหยังให้ก็บ่เอาแท้น้อเอาขิงไปต้ม
<laughs> เอออยู่
แก้โรคโควิดเด้ต้มกินน้ำ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เว้ย อีหลีต้ม
เอาขิงให้ผมอีก
กินน้ำนี่แก้โรคโควิดรู้จักบ่ นี่เขาว่า มันแก้
อัน เอาบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะ
บ่ฮู้สิได้ไปกินกับหยังยาย
โอ้ ยเนาะ นี่ตัวมันหอมมันแซ่บโอ้ยเพิ่นกินบ่เป็น
<laughs> ยายไปขายเลย
เออกินหยังเป็นแน่ล่ะอยู่นี่หมดอยู่นี่
อืม
กระเทียมกินเป็นบ่นั่น
เอาไว้ขายเลยครับเอาไปขายเลย เอาผมมาไปมื้อนั้นก็ยังบ่ได้นั่นอยู่นำตู้เย็นอยู่
เจ้ ป้าที่โทกินหยังเป็นขนาดนั้นมื้อนี่
<laughs> ว่าจะเป็นใจดีคัก
<laughs> เออกินหยังเป็นเรียกเอาเลยล่ะเรียกเอาตามสบายใจ
<laughs>
<laughs>
เป็นยายสั่นเหรอบ่
สั่น
ดีใจ <laughs>
โอ้
หมวกมันลงอีกแหละ
ยสั่น สั่นสายไล่ตา
หมวกมันลง
จ้ะ
เปิดหมวกแน่มันบ่เห็น
สั่น
เออ
สั่นสายไล่ตาเบิด
สั่นดีใจจนสั่นว่าซั่น
บ่เคยเห็นนั่นนะ
บ่เคยได้แม่นบ่ อืมถ้าเมื่อยมื้ออื่นยายก็หยุดเด้อหยุดพักผ่อนเด้อ
จ้า ไว้อันหาลางเที่ยก็นอนเลยแล้ว
นอนพักผ่อน
นอนพักผ่อนเลย
เพราะว่าได้แล้วนี่
ได้แล้ว
ได้เป็นเดือนแล้วนี่แม่นบ่เว้าอีหลีแม่นบ่
ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้ว
เว้าอีหลีแม่นบ่ขาย
เว้าอีหลีนี่ล่ะ
เว้าขายเบิดเดือนนี่
หาลางมื้อก็เงียบกริบหาลางมื้อก็ได้อยู่เที่ยละ100
อันเดือนละ2,000นี่นะ
เดือนละ2,000นี่บ่
กำไรยายนี่นะ
โอ้ย
บ่ได้ซ้ำ
อย่าฝัน
อย่าฝันว่าซั่น
ว่ามันสิได้2,000นั่นบ่ทันเห็นเงินจักเที่ย
เอ
บ่ทันเห็นเงิน2,000จักเที่ย
อ เออบ่ ต่อเดือนหนึ่งหั้นนะ
ต่อเดือนนั่น
โอ
ได้ก็
้ยพี่น้องเอ้ย
คันเดือนหนึ่งก็สิวางพันนี่ได้อยู่
อื
แต่ว่ากันแต่ว่ามันหั้งบ่ยังเด้ล่ะซื้อคือเขา
ม
ซื้อกินนั่นแหละล่ะ
มื้อนี้ได้แล้วมื้ออื่นยายพักผ่อนเด้อนอนเด้อ
นอนก็
หรือจั่งมาสู้ชีวิตต่อก็ได้
สู้ชีวิตก็นอนอยู่นี่เด้
<laughs> เอานอนอยู่นี่เลย
ก็ นอนนี่เด้เดี๋ยว <laughs> เนี่ยนอนร้านค้าเพิ่นเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
<laughs>
เพิ่นเมียบ้านเนาะก็เฮาก็นอนซั่นตั่ว เนี่ยนอนโต๊ะเพิ่น
อาจจะผมไปเด้อซะเด้อ
ครับ
ยายซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อครับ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 กอดจักบาทได้ไหม
ขอบคุณครับ จ้ะ เอา
กอดจักบาทแหน่กอดยายจักบาทแหน่
โอ้ ย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายเด้อ
สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ผมไปก่อนครับครับครับ
จ้าจ้าจ้า
ไป
ไปละโชคดีเด้อลูกเอ้ย
ครับครับ อะไรบ่พริกเฮา
โชคดีทั้งสองคนนี่ละ
ครับครับไป
ไปละโชคดีโชค
ครับ โอ้
ได้กติคือชีวิตอยู่
สู้ชีวิตเด้อยายเด้อ
จ้า อยู่ผู้เดียวดอก
เฮ้ยเดี๋ยว ลืมธรรมะมาให้ยายเลยพี่น้องเอ้ยเอาธรรมะมาฝากยาย นี่ยาย นี่เอาไว้อ่านเด้อ ผมเอามาจากวัดโอ้ยคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นได้นี่ดีแท้ๆเลยนี่เด้อ
อันเนี้ย
แม่นครับ
โอ้เสียไปไว้ครับ อันไว้ถ้าเบิ่งเนาะ
แห้งยายมีอายุหลายเลยยายอ่านแล้วยายอ่านเห็นบ่นี่ฮะ
อัน กระตัวใหญ่ก็มันก็สินั่นอยู่ล่ะวะ
เบิ่งดู
ไปไว้กันเด้อล่ะเด้อ
ฮะ
เอาไว้กันเด้อไว้ค่ะ บูชาก่อน
ไว้อ่านเด้อยายเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นตัวเห็นตัวบ่อนล่ะลูก
ตัวเห็นตัวบ่
ตาก็บ่ค่อยดีมัน80แล้วเนาะ
ตายายก็บ่ค่อยดีแล้ว
80 ปีนี่ล่ะ คิดแต่ว่าเอาไว้บูชาได้อยู่
บูชามันก็บ่อยากให้ยายอ่านหั่นนะ มันจังสิมีประโยชน์
เดี๋ยวสิคอยดอกคอยระวังเบิ่งดอกเวลา
เบิ่งเด้ออยากให้ยายอ่านอีหลี
จ้าสิอ่าน
ครับ
จ้าสิอ่านเบิ่งพระพุทธเจ้า
ครับ
แม่นอยู่
อ่านว่าจังไดนี่
โอ้ยก็จักเลย ยายบ่เห็นหง บ่เห็นหงบ่ล่ะเอ้ย
<laughs> อานนท์
โอ้
นี่อานนท์ความคิดอาจมีแก่ พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว
เออ
พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดดังนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดี
เออ
ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย
เออ
ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย
เออ
โดยการล่วงไปแห่งเรา แต่อันนี้เห็นบ่ตัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ไงก็ทำนี่
ธรรมวินัย
นั่นล่ะเห็น
เอาไว้อ่านเด้อ
จ้า
ป้าผมไปก่อนบัดนี้
บ่ดีเนาะล่ะเนาะ
ครับเป็นเอาไว้อ่านเด้อ ป้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ป้าเฮ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยายดีใจขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ ดีใจขนาดเลยว่าสันปะเฮ้า พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบาลีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย พี่รัฐนะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็น ในคลิปบาลีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสงสารยายพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ พี่ตุ้มพี่น้องเอ้ย อยู่ทางต่างประเทศคือกันนะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ โอนเงินมาให้บาลีพี่น้องเอ้ย ฝากให้ยายนะพี่น้องเนาะเพิ่นสงสารยายพี่น้องเอ้ย พอดีกะรวมกัน2คนกะพอดีเป็น 2,100 บาทพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นทั้งสองพี่น้องเอ้ยที่ซอยยายนะพี่น้องเนาะบุญอันใดที่ เอื้อยทั้งสองได้ทำก็ขอให้บุญอันนั้นส่งผลให้เอื้อยทั้งสองมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะบารีได้แวะ มาจากวัดแล้วก็มาแวะ แบ่งปันให้ยายเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะ บ่าวลีก็จะขอเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยบ่าวลีแวะอยู่ศาลานี่ อยู่กับแฟนสองคนพี่น้องเอ้ยอยู่ริมน้ำนะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลีก็ขอเดินทางต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ได้มาแบ่งปันยายเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นกะแต่น่าสงสารพี่น้องนะ สู้ชีวิตคนเดียว ขายผักคนเดียวพี่น้องเอ้ย คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่ว่าอะไรกันห้างพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดี